หมอนรองกระดูกนี่มันสามารถสึกลงได้ไหมคะ
ถ้าเกิดเป็นทางกายภาพเขาจะเรียกว่าหมอนรองกระดูกเสื่อม มันก็จะมีแบบเสื่อมไปตามอายุเสื่อมไปตามวัยอยู่แล้ว เพราะว่าเจ้าตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันจะมี2 layer 2ชั้นเนาะ ตรงกลางมันจะเป็นชั้นเหมือนน้ำเหมือนเยลลี่ รอบนอกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบผนังเหนียวเหนียวหนาๆ เหมือนถ้าเกิดนึกภาพเหมือนครัวซองหลาย ๆ ชั้นอะซึ่งเป็นป้องกันไม่ให้หมอนรองกระดูกที่เป็นชั้นตรงกลางเคลื่อนออกมาข้างนอก เวลาเราอายุเยอะขึ้นอะเรามีการใช้งาน มีการกระแทก มีการกลิ้งซ้ายขยับอย่างเงี้ย มันมีแรงกระทำต่อตัวหมอนรองกระดูกอะมันก็จะทำให้เจ้าตัวน้ำข้างในอะมันค่อยๆแบบค่อย ๆ หายไป ความยืดหยุ่นมันก็จะลดน้อยลง อันนี้ก็คือภาวะตัวหมอนรองกระดูกเสื่อม แต่อีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าเสื่อมจากการใช้งาน เช่น นั่งทับเขานานๆ หรือมีการก้มกระแทกแบบไม่ถูกวิธี อันนี้มันก็จะเร่งกระบวนการเสื่อม และที่สำคัญมันเร่งกระบวนการการบาดเจ็บด้วย เพราะว่าถ้าเกิดคนแค่เสื่อมตามวัยอ่ะมันจะไม่ปวด แต่ถ้าเกิดคนที่เสื่อมและอักเสบ อันนี้ถึงจะแสดงอาการปวด เพราะฉะนั้นไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ว่าหมอนรองกระดูกเสื่อม